เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีดวงดาวโยกย้ายราศีอยู่ สาม ดวงด้วยกัน ดวงแรกคือดาวพระพฤหัสบดีโคจรเข้าสู่ราศีกุมในวันที่ แปด พฤศจิกายน และวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน มีดวงดาว สอง ดวงโยกย้าย ได้แก่ดาวพระอาทิตย์ และดาวพระพุธเข้าสู่ราศีพิจิก ย่อมส่งผลกระทบในภาพรวม สิบสอง ราศี ดังนี้ ลัคนาสถิตณราศีกุม เรื่องของหน้าที่การงานนะครับ ในช่วงเดือนนี้ ถือว่า เป็นเป็นในเจ้าทิศทางที่ค่อนข้างจะเริ่มดีนะครับ ยังไม่เรียกว่าดีเห็นผลชัดเจน เพราะว่าเรื่องของหน้าที่การงานของคุณตำแหน่งงานไปอยู่ในมุมสุภะแปลว่าการเจริญเติบโต หรือว่าการต่างประเทศนะครับ หรือการมีชื่อเสียง เริ่มที่จะค่อยๆเป็นไปในเจ้าทิศทางที่ดีนะครับ และยิ่งติดต่อต่างชาติต่างภาษาด้วยแบบนี้ยิ่งเข้ากับดวงชะตาในช่วงเดือนนี้นะครับ งานที่เคยทำอยู่เนี่ยก็ค่อยๆทำไปลักษณะแบบเดิมนะครับ จะค่อยๆได้รับการยอมรับมากขึ้น รวมถึงผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยจะให้โอกาสคุณอุปถัมภ์ค้ำชูคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าตั้งแต่วันที่ แปด พฤศจิกายนเนี่ยดาวพฤหัสบดีหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่ได้โคจรมาทับลัคนาหรือดวงชะตาคุณ โอกาสที่ผู้ใหญ่ไม่เคยมองรอบนี้เขาก็จะมาแวะๆเวียนๆมาดูเอ๊ะผลงานเริ่มเข้าตากรรมการ หรือถ้าใครมีตำแหน่งอยู่ไม่มีที่ลงกำลังว่างอ่ะงั้นเอาลัคนาราศีกุมไปก่อนมันจะเริ่มส่งผลไปในทิศทางแบบนั้นตั้งแต่วันที่ แปด พฤศจิกายนเป็นต้นไปนะครับ เป็นไปในจังหวะทิศทางที่ดีขึ้น ค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ต่อมาในเรื่องของการเงินการทองแน่นอนว่าในช่วงเวลานี้ ต้องบอกว่าเดือนนี้คุณดีที่สุดในบรรดาลัคนา สิบสอง เลยก็ว่าได้ สิบสอง ราศี เพราะดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเจ้าเรือนของการเงินและเรื่องของลาภนะครับ มาทับดวงชะตาอีก โอกาสทางการเงินช่วงนี้ถือว่าเป็นไปในจังหวะทิศทางที่ดีหยิบ เงินนะครับ หยิบเงินได้ทอง หยิบทองได้เงิน จับซ้ายจับขวาเกิดกำไรงอกงาม คนอื่นขายของปากกาด้ามละห้าบาท คุณขายเหมือนกัน คุณขาย สิบห้า แถมให้ นี่ บวกให้อีก คนกลับซื้อคุณ อ่ะ ช่วงนี้แปลกแต่จริง มันเป็นไปในจังหวะแบบนั้นจริงๆนะครับ สำหรับลัคนา ของราศีกุม และเผลอๆไม่พอช่วงนี้มี มีตังแล้ว มีโปรเจกต์วางแผนเปลี่ยนรถ เปลี่ยนบ้าน ปรับปรุงต่อเติมซ่อมแซม รีโนเวทใหม่ มันจะเกิดขึ้นอย่างนั้นอีกนะครับรับรองว่าตั้งแต่วันที่ แปด เป็นต้นไปของพฤศจิกคุณจะเริ่มมีความคิดอ่านลักษณะอย่างที่ผมบอกมาแน่ แต่ที่สำคัญที่สุดไม่พูดไม่ได้คือเรื่องของความรัก อันนี้ต้องพูดนิดหนึ่งนะครับ เขาบอกว่า ถ้าโสดอยู่ มีโอกาสเจอคู่จากงานที่ทำหรือทำงานร่วมกันนะครับ อันนี้เป็นไปในทิศทางที่ดี นี่คือลักษณะของคู่ของคุณ แต่ถ้าเกิดว่าใครก็ตามนะครับ ที่แต่งงานหรือมีคู่แล้วอ่ะก็แปลว่าช่วงนี้อาจจะมีการได้ทำกิจกรรมร่วมกัน เช่นวันหยุดช่วงนี้ที่ผ่านมาโควิดห้ามเที่ยว ช่วงนี้งั้นชวนกันไปเที่ยว อันนี้ลักษณะโอเคเกิดขึ้นนะครับ แต่ถ้าใครก็ตามที่พูดมาแล้ว เอ๊ะ ยังไม่เจอ ช่วงนี้ยังไม่ดี แสดงว่าลักษณะดวงชะตาเบื้องลึกของคุณเนี่ยต้องมีดาวบางดวงที่ทำให้มันขัดโอกาสคุณอยู่ ทำให้ยังไม่เจอ อันนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ ถ้าเดือนนี้ยังไม่ดีแปลว่าเดือนอื่นๆค่อยมาว่ากันนะครับ อันนี้คือลักษณะ และยิ่งที่ชัดเจนที่สุดเลยเนี่ย ช่วงนี้ก็คือ คนรักที่กำลังประสบพบเจอที่กำลังพูดคุยเริ่มจีบพูดคุยอยู่ ต้องเป็นคนตากลมโต หรือมีลักษณะเขาเรียกคิ้วหนาตาคมนะครับ หรือผิวสองสีนิดนึง ออกเหลืองออกค้ำออกแทน พวกนี้ถือว่าเข้าเกณฑ์ดวงชะตา แต่เน้นย้ำอีกทีนะครับ คิ้วหนาตาคมนี่ลักษณะที่ใช่เลยนะครับผมกลมโตเข้าไปอีก ถ้าเกิดไม่ใช่ลักษณะที่พูดมาเดือนแปลว่ายังไม่แนะนำให้คบ ในช่วงเดือนนี้นะครับ เพราะโอกาสผิดหวังค่อนข้างจะสูงนั่นเองนะครับ นี่คือบทสรุปของลัคนาราศีกุมภ์ให้ทุกท่านได้ทราบนั่นเองนะครับผม